สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทักทายบ่ายวันพฤหัสนะคะ วันนี้เพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายคลิป เป็นไหมบ้านสาวเลยนะคะ ผืนนี้ ลายปากกาจังฮูย ปากกาจังฮูยเนี่ยภาษาไทยจะเรียกว่าดอกกระเจียวนะคะ ทีนี้กระเจียวมันจะมีทั้งดอกเล็กและดอกใหญ่ อันกระเจียวดอกเล็กเนี่ยภาษาเขมรจะเรียกว่ากระเจ๊าะเนิ้ก แต่ดอกใหญ่จะเรียกว่าจังฮูย กระเจียวดอกใหญ่ก็คือดอกที่ช่อสูงสูง ดอกใหญ่ๆสวยๆนะคะ ส่วนกระเจ๊าะเนิ้กเนี่ยดอกจะอยู่ต้นดอกตรงโคนต้นนะคะ ดอกจะเรี่ยเรี่ยดินนะคะ ผืนนี้เป็นไหมบ้านสาวเลย ไหมสาวเลยก็คือไหมที่สาวโดยไม่ได้ลอกเปลือกรังออกก่อนนะคะ ก็สาวไปเลย แต่ว่า เส้นไหมเนี่ยจะเล็กกว่าไหมเปลือกนะคะ เพราะว่ามันจะมีทั้งมันจะเป็นเส้นทั้งไหมกลางไหมเปลือกไปด้วยกันนะคะ เส้นจะไม่เรียบ เส้นจะมีปุ่มปมขรุขระนะคะ ผืนนี้ สำหรับท่านที่ชอบไหมที่มีปุ่มปมก็ผืนนี้ใช่เลยนะคะ เป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ผืนนี้ทอสามตะกอเรียบนะคะ ทอสอดริม สอดริมเชิงบนล่าง แบบนี้นะคะ ไหมจะเส้นใหญ่กว่าไหมน้อย เส้นใหญ่กว่าไหมกลางนะคะ แต่ก็เส้นเล็กกว่าไหมเปลือก สีสันสวยงามค่ะ พื้นของลายของผ้าผืนนี้จะเป็นสีออก ทางกรมท่าเหลือบม่วงนะคะ แต่ว่าตัวลายดอกก็จะเป็น สีเขียวสีเหลืองแดงแล้วก็มีสีฟ้าสีขาวนะคะ ส่งให้ผ้าดูเด่น ผ้าอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าความที่ตอนทอนี่จะต้องลงน้ำข้าวเยอะหน่อย ก็เลยทำให้ดูเหมือนผ้ายังทื่อๆอยู่นะคะ แต่ผ้าลักษณะนี้เมื่อได้ใช้งานได้ซักน้ำอีกสักรอบสองรอบผ้าจะเหมือนติดสปริงนะคะ เวลาเดินเนี่ยผ้าจะเป็นสปริง เงาเงาเลยนะคะ ไหมบ้านยิ่งใช้ยิ่งซักยิ่งเงา การซักผ้าไหมไม่ควรซักด้วยผงซักฟอก ไม่ควรซักด้วยน้ำยาซักผ้าหรือน้ำยาซักผ้าแห้งนะคะ ควรจะซักด้วยน้ำยาซักผ้าไหมหรือแชมพูสระผมนะคะ ถ้าท่านไม่ต้องการที่จะไปเดินหาซื้อ น้ำยาซักผ้าไหมก็ใช้แชมพูสระผมซักได้เลย ผ้าจะนิ่มเงามากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ผ้าผืนนี้ทอฟืมมาตรฐานนะคะ หน้าผ้าหนึ่งเมตร ถุงใหญ่มาตรฐานนะคะ ถุงผ้าประมาณสองเมตร ท่านที่ถูกใจผืนนี้ทักทายมานะคะ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ